สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำดอกทิวลิปสวยๆกันนะคะ วิธีทำง่ายมากด้วยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยการตัดหลอดก่อนนะคะ ใช้หลอดทั้งหมด 4 อันค่ะ 13 เซนครึ่งนะคะ ไม่ทิ้งนะคะ ใช้ 1 อันนะคะ คลายหลอดค่ะ ทำให้ครบทั้ง 4 อันเลยนะคะ ได้เป็นแบบนี้นะคะ 4 ชิ้นค่ะ ต่อไป พับครึ่งนะคะ แล้วก็พับครึ่งอีก ตัดให้เป็นรูปกลีบดอกค่ะ ตรงโคนนี่ให้เหลือประมาณครึ่งเซนพอนะคะ ตรงนี้ค่ะ ประมาณครึ่งเซน ได้มาแบบนี้นะคะ ใช้ที่เจาะค่ะ เจาะไปเลย พักไว้ก่อนนะคะ ทำอันให้ครบทั้ง4อันเลยค่ะ พับครึ่ง พับครึ่งอีก เจาะรูใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวลวดมันเส้นใหญ่ แบบนี้นะคะ พักไว้ก่อนค่ะ นะคะ หลอดที่เหลือ ที่บอกให้เก็บไว้นะคะ ทา ไม่ต้องกะค่ะ ประมาณนิดเดียวใช้นิดเดียวค่ะ กางออกแล้วพับ แบบนี้ ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เห็นไหมคะ ตัดตามรอย กางออกมาจะได้อยู่เท่านี้นะคะ ตัดมุมทั้ง4มุมให้เป็นวงกลม แบบนี้นะคะ พักไว้ค่ะ ต่อไป นำลวดมานะคะสำเร็จนะคะที่ให้เตรียมไว้ แล้วก็โฟมที่ให้เตรียมไว้นะคะ เจาะลงไป กึ่งกลางนะคะแบบนี้ กึ่งกลางของโฟมนี่ความยาว ประมาณ4 เซนค่ะ กึ่งกลางของโฟมนะคะจุดศูนย์กลางของโฟม ครีม งอ ตรงปลายนะคะ ได้แบบนี้ แล้วก็มาทำใบกันก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยประกอบดอกค่ะ หลอดมานี่เราใช้หมดเลยนะคะ ผ่าจากด้านนี้ด้านที่เราใช้จิ้มลงไปในน้ำ ผ่าไม่สุดนะคะ ผ่ามาแค่ตรงงอได้ ตรงนี้ค่ะ แค่นี้ แล้วก็คลายหลอดค่ะ1 อัน ตัดตรงปลายให้เป็นแหลมๆเหมือนใบนะคะ ก็คลายหลอดค่ะ แบบนี้1ใบ ผ่ามาแค่นี้ พักไว้ค่ะ อันที่2ผ่าหมดเลย ทั้งหลอดเลยนะคะ แบบนี้ คลายหลอดเหมือนเดิม ตัดปลายให้แหลม ได้แบบนี้ พักไว้ อันนี้คืออันที่สอง อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองนะคะ ต่อไปอันที่สาม ผ่าหมดเลยเหมือนกันค่ะ ตัดตรงนี้ออกไปนะคะ อันนี้คือจะเป็นก้านของดอกค่ะ แล้วตรงปลายนี้เราจะม้วนให้เล็กกว่าตรงนี้หน่อยหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นโคนดอก ติดด้วยเทปใสค่ะ แบบนี้นะคะ ประกอบดอกประกอบใบกัน อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สอง จับตรงนี้ ให้เป็นแบบนี้นะคะ สอดเข้าไปที่อันที่หนึ่ง อันนี้ก็จับตรงนี้ จับด้านที่ใหญ่ สอดเข้าไป ตรงกลาง จะได้แบบนี้แล้วนะคะ ต้นทิวลิป ต่อไปเรามาทำดอกต่อเลยค่ะ นำดอกมา นำตรงที่ทำให้ทำเล็กๆแบบนี้ไว้นะคะ ใส่กาวค่ะ ไปด้านบนค่ะ กาวร้อนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ใส่กลีบดอกเข้าไปกลีบที่หนึ่ง จับนาบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ใส่กาวร้อนเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่ง ก็แบบนี้เหมือนกัน ใส่กาวร้อนค่ะ ในแบบนี้แล้วนะคะ เลย กลีบที่2ใส่อยู่ระหว่างที่เราใส่อันแรกนะคะ แบบนี้ ใส่กาว กลีบที่3ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้าย ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เรียบร้อย ดอกทิวลิป เห็นไหมคะ แล้วเราก็นำด้านบนก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะเราใส่สีส้มเข้าไป เราก็นำใบที่เราทำไว้เสียบก้านลงไป แบบนี้นะคะ แล้วเราอยากจะให้ตรงไหนมันเป็นข้างหน้า เราก็ดูตรงไหนหน้าตามันสวยกว่าเพื่อน เราก็จัดให้มันอยู่ข้างหน้านะคะ เราก็ใส่กาวเข้าไปค่ะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ด้านล่างนะคะ เราก็จะพับลวดขึ้นมา เป็นการล็อกไว้ให้มันไม่เคลื่อนนะคะ ก็เสียบไปในโอเอซิสได้เลยนะคะ Prapassorn พยายามคิดสร้างงานที่คุณผู้ชมสามารถทำตามง่าย ออกมาสวย ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ